ทุกคนวันนี้ผมเอากระเป๋ามาให้ดู 2 ใบนะครับจากยี่ห้อ Nomatic นะ Nomatic 2 ใบนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ที่กำลังจะออกวางขายนะครับก็ผมกับทีมงานเนี่ยได้ 2 ใบเนี้ยมาทดลองใช้เนี่ยเอาไปออกกองถ่ายงานกันมาเนี่ยประมาณ 2 ครั้งแล้วนะครับก็วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่าการใช้งานของใบเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะแต่จะเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่า Nomatic เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำกระเป๋าแบบ High-end นะก็คือระดับเดียวกับพวก Peak Design อะไรแบบนั้นเลยก็คือเป็นแบรนด์ที่เน้นแบบว่าคุณภาพแล้วก็มีงานดีไซน์ที่ดูแปลกใหม่อะว่างั้นเถอะนะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบกระเป๋าที่มันมีดีไซน์แบบล้ำๆอะนะแบบ Peak Design แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบกระเป๋า Peak Design อะก็คือ Nomatic ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่สามารถจะมาลองดูได้นะครับอันดับแรกเรามาดูใบที่เป็นสลิงกันก่อนนะครับเราจะเห็นว่าหน้าตาดีไซน์ของเขาเนี่ยก็คือไปในทิศทางเดียวกันเลยนะก็แค่เหมือนกับว่ามันสั้นลง <laughs> นะแล้วก็มองมาใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นโลโก้ PeterMckinnon X Nomatic นะครับเพราะว่า กระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยเป็น Nomatic ที่ทำร่วมกับ PeterMckinnon นะโลโก้มาดูแบบดูเท่มากเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขนาดของมันเมื่ออยู่บนตัวคนกันนะครับ ตัวสายนี่เป็นเหมือนกับเหมือนเข็มขัดรถด้วยนะ ผมชอบสายแบบนี้นะมันแน่นหนาเหนียวดีแล้วมันก็ลื่นดีนี่ให้ดูไซส์เมื่ออยู่บนหลังนะครับ ขนาดประมาณนี้นะ ทีนี้ เรามาดูรายละเอียด ตรงส่วนอื่นกันบ้างนะครับด้านหลังเนี่ยมันจะมีโฟมด้วยนะเนี่ยเป็นฟองน้ำนะครับหนาๆเลยแล้วมีโลโก้เป็นรูปหัวกะโหลก ดูเท่ดีนะผมชอบมากเลยโลโก้ของ Nomatic เนี่ยเท่ดีแล้วก็ตรงนี้ มันจะมีช่อง ซึ่งช่องเนี้ยคือปกติผมเองอ่ะผมจะใช้ใส่โทรศัพท์คือเอาโทรศัพท์ยัดไว้ตรงเนี้ยแล้วมันหยิบใช้ง่ายเนาะ ทีนี้มาดูข้างในกัน ซิป ข้างในนะครับพื้นที่ใหญ่นะใหญ่พอสมควรเลยผมจะให้ดูว่าคือส่วนหนึ่งผมชอบนะเพราะว่ามันเป็น กระเป๋าสลิงที่ค่อนข้างมีพื้นที่ข้างในเนี่ยดีเลยอันนี้เป็น DSLR นะครับ ใส่เข้าไป มันจะดูเลยตรงช่วง partition ตรงนี้ขึ้นมาหน่อยแต่ว่ามันปิดได้นะ ปิดได้สบาย นะ พองกำลังดีนะซิปเป็นซิปกันน้ำด้านในก็ใส่เลนส์ได้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มาดูรายละเอียดตรงส่วนนี้นะเราจะเห็นว่ามันจะมีช่องเหน็บพวกเนี่ยแบตเตอรี่พวก SD card micro SD อะไรเงี้ยก็ใส่ตรงนี้ได้ตรงนี้ก็มีที่เหน็บอีกนะครับแล้วก็มันจะมีสายอันนี้มาอีกเส้นหนึ่งนะเอาไว้รัดตัวให้กระเป๋ามันแนบกับตัวมากขึ้นเวลาแบบขี่จักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยมันจะได้แบบไม่เหวี่ยงมาข้างหน้านะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวสลิงนะครับ จุดหนึ่งที่เด่นสำหรับตัวสลิงตัวนี้เลยคือการมีเจ้าเส้นนี้ นี่เส้นนี้ไม่รู้ว่ามองเห็นไหมมันเป็นเหมือนกับสายรัดยืดๆอ่ะนะซึ่งมันจะมาติดกับไอ้ตรงเนี้ย ตรงที่เป็นตรงเนี้ยแล้วก็ เวลาใช้เราก็ดึงอย่างนี้มาแล้วก็รัดเอาไว้นะครับก็คือมันทำให้กระเป๋าอ่ะสามารถจะงับอยู่อย่างนี้ได้โดยที่เราไม่ได้รูดซิปนะก็เหมือนกับชั่วคราวคือเวลาที่ใช้กระเป๋าสลิงนะครับถ้าเกิดว่าเราเวลาจะใช้จะถ่ายรูปปุ๊บเหวี่ยงมาข้างหน้าเนี่ยหยิบกล้องขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตอนที่จะปิดซิปมันปิดยากเพราะว่ามือหนึ่งเราต้องถือกล้องใช่ไหมมันก็เลยทำอันนี้มาเพื่อว่าเราสามารถใช้มือเดียวเนี่ย ดึงกระเป๋ามางับเอาไว้อย่างนี้ได้ชั่วคราวก่อน ประมาณนั้นนะนี่คือตัวสลิงเดี๋ยวเรามาดูตัว backpack กันต่อสำหรับตัวเป้ backpack นะครับมันเป็นเป้ที่ออกแบบมาในสไตล์ของ everyday backpack นะ everyday backpack ก็คือเป็นกระเป๋าที่เหมาะสำหรับการพกพาไปด้วยในทุกๆวันนะครับก็คือมันจะต้องใส่กล้องได้แล้วก็ใส่อุปกรณ์ข้าวของอย่างอื่นที่เราจะต้องพกใน1วันไปด้วยได้เช่นพกไปทำงานพกไปเรียนอะไรเงี้ยนะ ทีนี้มาดูฟีเจอร์ของมันคร่าวๆกันก่อนนะครับคือจริงๆ ฟีเจอร์ของมันเนี่ย Nomatic ทำคลิปเอาไว้ดีมากเลยนะทุกคนสามารถจะไปดูในตัว YouTube ของ Nomatic ก็ได้นะครับจะดูแบบเห็นชัดเจนเลยว่ามันมีดีอะไรบ้างแล้วก็ใส่อะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะอันดับแรก วิธีที่จะเข้าไปถึงพื้นที่เก็บของส่วนใหญ่ของกระเป๋าใบนี้คือด้านหลังนะครับ เราเปิดซิปออกแล้วมันจะออกมาในลักษณะแบบนี้ นี่อย่างนี้เลยนะ แล้วที่ใส่กล้องมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะดึงไอ้เจ้า partition ตรงนี้ทั้งอันเนี่ยออกมาได้แบบนี้ เอาไปวางอย่างนี้ได้นะ ตรงนี้ก็จะได้พื้นที่ โล่งๆมานะใส่เสื้อผ้าใส่อะไรได้นะแล้วก็สามารถที่จะปรับขนาดของพื้นที่ได้นะครับโดยที่ถ้าเห็นบริเวณตรงนี้ที่มีรูปเนี่ยไอ้ตัว X พวกเนี้ยนะเราสามารถที่จะดันมันเป็นอย่างนี้ได้ มันก็จะเพิ่มพื้นที่ตรงช่วงด้านบนแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องเล็กซึ่งNomatic เองเนี่ยเขาก็มี partition ขนาดเล็กสำหรับคนที่ใส่กล้องไม่เยอะอะไรเงี้ยนะ แล้วช่องด้านบนเนี่ย ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถจะเปิดใช้งานได้เดี๋ยวผมอันนี้ให้ดูตรงด้านบนเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นอีกช่องหนึ่ง นะครับตรงนี้ มันเปิดปิดอย่างนี้นะด้วยระบบตรงนี้มันจะมีแม่เหล็กอยู่นะครับไปติดกับตรงนี้ แล้วเวลาปิดลงไปมันก็จะแป๊กเป็นแม่เหล็กเลย นะ ถ้าไม่ชอบถอดออกได้นะคือเราสามารถที่จะเอา partition ตรงนี้ออกได้แล้วเอาไอ้แผ่นตรงนี้ออกด้วยก็ได้เพื่อให้กระเป๋าข้างในมันเปิดเป็นช่องกว้างใหญ่ๆทั้งอันเลยอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เวลาที่เราหยิบกล้องออกมาเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องมาเปิดไอ้แผ่นหลังนี้ก็ได้เพราะว่ามันจะมีช่องด้านบน ตรงนี้ นี่ ซึ่งมันก็จะเชื่อมกับไอ้ช่องเมื่อกี้ที่มันเปิดแม่เหล็กแป๊กๆอ่ะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วคือปกติเวลาผมใช้ผมก็จะเอากล้องที่ใช้บ่อยๆไว้ข้างบนตรงนี้นะซึ่งมันใส่ได้ใหญ่มากคุณสามารถจะเอาพวกแบบA7S3 ติด 24-70 G Master 2.8 เนี่ยลงตรงนี้แบบทั้งชุดได้เลยแบบพร้อมใช้ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ปิดเข้าไปอย่างนี้ เวลาใช้ก็ เปลี่ยนมาเปิดแล้วก็หยิบขึ้นมาใช้ได้เลย ค่อนข้างสะดวกนะสำหรับการหยิบกล้องตอนแรกผมแอบเสียดายที่มันไม่มีช่องแบบช่องเปิดด้านข้างในรุ่นนี้นะแต่ว่าช่องด้านบนก็ไม่แย่เลยถือว่าใช้งานได้ดีนะ แล้วก็ ในบริเวณตรงนี้นะครับมันก็จะมีไอช่องตะข่ายพวกนี้อยู่ตะข่ายพวกนี้ไม่ได้ปิดทึบนะครับมันก็คือเป็นตะข่ายเป็นรูจริงๆอ่ะไม่ได้มีพลาสติกใสปิดนะ ซิปรูดลื่นดีนะครับแล้วก็ผมชอบตรงที่บริเวณนี้มันจะมีตัว แผ่นยางตรงนี้เอาไว้กันไม่ให้หัวซิปมันโดนกับกล้องด้วย อันนี้ถือว่าใส่ใจนะแล้วก็กันได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวขอปิดช่องนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูช่องอื่นกันต่อ มีหลายจุดที่น่าสนใจนะครับอ่ะตรงนี้ถัดมาอีกช่องหนึ่งเนี่ยมันจะมีช่องใส่ โน้ตบุ๊กนะครับซึ่งสามารถจะใส่ MacBook ขนาด 16 นิ้วลงไปตรงนี้ได้นะ นี่ผมใส่ 13 นิ้วเอาไว้นะครับ ทีนี้ มาดูช่องถัดไปกันก็คือช่องด้านหน้า หน้ามันจะมีหน้าไปอีกช่องหนึ่งเปิดมาแบบนี้นะครับช่องนี้เนี่ย ใส่อะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคือมันใส่ของใหญ่ๆไม่ได้มันเหมาะจะใส่พวกอย่างเงี้ย พวกแบบอะแดปเตอร์ชาร์จไฟพวกอะไรเมาส์ SD card อะแดปเตอร์แบบ USB hub hard disk ต่างๆอะไรเงี้ยมันเหมาะจะใส่ตรงนี้คือใส่อะไรที่มันบางๆพวกสายไฟใส่ตรงนี้ได้แต่ว่าใส่ของหนาๆใหญ่ๆไม่ค่อยได้เลยคือใส่อะไรใหญ่ๆตรงเนี้ยแทบไม่ได้เลยใส่เสื้อเข้าไปยังแบบยังปิดแล้วแบบปูดๆเลย <laughs> นะแต่ว่าก็คือเหมาะกับใส่ของพวกนี้แหละซึ่งแล้วมันทำช่องมาเยอะอ่ะมันใส่อะไรได้หลายอย่างใส่ชาร์จ iPhone ใส่ชาร์จ iPad อะไรยัดลงไปได้หลายอย่างเลยนะผมค่อนข้างชอบผมรู้สึกว่ามัน การเป็น everyday backpack อ่ะแล้วมีช่องแบ่งให้ใส่สายไฟใส่อะแดปเตอร์ต่างๆได้เยอะอย่างเงี้ยใส่ power bank อะไรเงี้ยมันก็สะดวกดีนะครับ อ่ะทีนี้ด้านข้าง ต่อด้านข้างเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นช่องเหมือนกับใส่ขวดน้ำกับใส่ขาตั้งนะโดยที่ความเก๋ของมันก็คือตรงนี้มันจะมีแม่เหล็กอยู่ มาติดกับตรงนี้ เวลาปล่อยไปเนี่ยมันจะดูดเข้าหากันแป๊กเองก็ดูเก๋ๆดีนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยก็เอา กระปุกขวดน้ำหรือว่าขาตั้งเนี่ยใส่ไปอย่างนี้ได้เลย นะครับด้านล่างเนี่ย มันจะเป็นแผ่นเหมือนผ้าตรงนี้เลย เป็นผิวเนี้ยแล้วมันมีความหนาความเหนียวอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยต้องกลัวว่าพวกขาตั้งกล้องมันจะแทงแล้วแบบผ้ามันจะขาดอะไรไหมมันก็มีความแบบเหนียวมากอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เวลาใช้เนี่ย ตรงช่วงตรงนี้มันก็จะมีร่องให้เราใส่สายรัดอยู่เราก็ เอาขาใส่แล้วก็เอาสายรัดเนี่ยรัดขาแบบนี้แล้วก็พกไปด้วยได้นะครับ นะแต่ว่าอันนี้คือใส่ขาตั้งสูงประมาณ40เซนนะผมรู้สึกว่ามันแอบใหญ่ไปนิดนึงถ้าเกิดว่าใส่ขาตั้งสูงสัก30เซนหรือว่าใส่ขาตั้ง Peak Design น่าจะเหมาะเลย ดึงออกมาก่อน ทีนี้จะลองสะพายให้ดูนะครับ ก่อนจะสะพายให้ดูข้างหลังก่อน ข้างหลัง จะคล้ายๆกับตัวสลิงก็คือมันจะมีฟองน้ำเนี่ยบุมาเป็นเหลี่ยมๆนะเท่ดีนะครับดูแบบสวยงามแล้วก็มีโลโก้หัวกะโหลก ผมชอบจริงนะมันเท่มากเลยดีไซน์ของเขาอ่ะมันเท่ดีนะแล้วมันไม่ได้ดูแบบ หวือหวาเยอะอะไรมากมันดูเรียบแต่เท่อะแล้วก็ตรงนี้จะมี เขาเรียกอะไรเอาไว้คล้องพวกกระเป๋าล้อลากอะนะคล้องไปด้วยกันได้แล้วก็ สายเนี่ย มีความหนาดีนะครับคือตรงช่วงฟองน้ำที่ใช้ซับแรงซับน้ำหนักเนี่ย หนากว่าของ Peak Design นะเวลาสะพายก็ให้ความรู้สึกว่ามันช่วยแบ่งเบาภาระเราไปได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถามว่า มันดีเหมือนกับพวกกระเป๋ากล้องที่ทำมาแบกเยอะๆโดยเฉพาะไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับก็คือผมเข้าใจว่าด้วยคอนเซ็ปต์ของ everyday backpack อะมันไม่ได้ทำมาให้เราแบกน้ำหนักแบบว่าหนัก หนักโคตรขนาดนั้นนะเพราะงั้นเนี่ยฟองน้ำประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ มันก็เหมือนกระเป๋าที่เราแบกทุกวันน่ะการสะพายเนี่ยโดยรวมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เกาะหลังสักเท่าไหร่คือมันมีความแบบทิ้ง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 ไปข้างหลังอยู่ประมาณนึงนะแต่มันซับแรงอะไรตรงหัวไหล่เนี่ยโอเคนะแล้วก็ไอ้ฟองน้ำข้างหลังมันก็ช่วยแบบ ซับแรงเวลามันกระแทกหลังเวลาวิ่งเวลาเดินอะไรเงี้ยได้โอเคอยู่แต่ว่าสะพายแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ โอบอุ้มโอบเราจากข้างหลังสักเท่าไหร่นะกระเป๋าบางรุ่นมันจะรู้สึกแบบว่ามันเกาะเราเลยแล้วมันจะช่วยแบบถ่ายน้ำหนักมาที่ช่วงตรงด้านบนอะไรเงี้ยแต่นี้ไม่ค่อยน่าเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะไม่แย่นี่คือด้านข้าง และนี่คือด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมผมว่ามันไม่ค่อยใหญ่มากนะความหนาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แบบมากจนเกินไปเวลาไปในที่ที่คนเยอะๆก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเกะกะพลุงพลังอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบใน Nomatic อ่ะคือรูปทรงกระเป๋ามันอ่ะมันแข็งดีมากเลยผมไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรในการทำโครงกระเป๋านะแต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรแข็งๆอยู่ข้างในเลยนะแต่ว่าโครงมันอ่ะ มันเป็นรูปดีมากเลยมันไม่ค่อยเสียทรงเลย แม้ว่าจะแบบเอา partition ข้างในออกไม่มีกล้องข้างในมันก็ยังแบบคงรักษารูปทรงของมันเอาไว้ได้ดีเลยผมค่อนข้างชอบตรงเนี้ยมันมีความแข็งของรูปทรงแล้วก็มัน protect กล้องได้ดี นะครับอ่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบกระเป๋า Nomatic ก็สามารถจะหาซื้อกันได้ที่ ZoomCamera ทุกสาขาหรือช่องทางออนไลน์นะครับณวันที่ผมทำรีวิวทุกคนดูเนี่ย มันยังไม่มีวางขายในรุ่นนี้มันเป็นรุ่นใหม่นะครับแล้วราคาผมก็ยังไม่รู้แต่ว่าวันที่ทุกคนดูคลิปนี้มันน่าจะ มีวางขายแล้วทุกคนน่าจะรู้ราคาแล้วก็ ไปดูรายละเอียดกันได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมท็อปจาก ZoomCamera ลาไปเท่านี้สวัสดีครับ